ตา ตาเอ้ย ตา ตาเน็ต ตาเน็ตเอ้ย กระตาเน็ตเอ้ยตาเน็ตเอ้ยไหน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  ตา ตาเน็ตเอ้ย
มึงขำไปหยังมึงขำไม่ไล่
ตาเน็ตเอ้ยอื้ออื้อ
ขำไม่ไล่ ขำไม่ไล่
เอาหัวตรงๆเนี่ยลูก เออ
เออเออออกกำลังกาย
เอ้ย ตา ตาเน็ต ตาเน็ตเอ้ย เฮ้ <laughs> ยิ้มมิกยิ้มบิ๊ก อู้ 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 ตาเน็ตเอ้ย เบิ่งเล่นน้ำลายเบิ่งเล่นน้ำลายน่ะ นั่นเขามาเอาน้ำเชื่อแล้วจ้า ตา ตาเอ้ย ตา ตาเน็ต ตาเน็ตเอ้ย กระตาเน็ตเอ้ยตาเน็ตเอ้ยไหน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 